สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวที่จังหวัดขอนแก่น วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปยังโรงเรียนบ้านโคกใหญ่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นทรงเยี่ยมราษฎรและการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวจังหวัดขอนแก่นที่โปรดให้ไปออกหน่วยบริการตรวจรักษาสุขภาพแก่ราษฎร ในการนี้พระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการอนุกรรมการเข็มพระนามาภิไธยย่อสวแก่อาสาสมัครพร้อมทั้งพระราชทานอุปกรณ์การเรียนแก่ตัวแทนนักเรียนเครื่องนุ่งห่มและยาตำราหลวงแก่ผู้สูงอายุ แล้วทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จซึ่งหมู่บ้านนี้มีราษฎร สองร้อยสิบเอ็ด หลังคาเรือนมีอาชีพเกษตรกรรมเมื่อเจ็บป่วยจะไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคกใหญ่หรือที่โรงพยาบาลน้ำพองซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้าน สามสิบสาม กิโลเมตร ในการนี้ทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์พระราชทานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่ไปตรวจรักษาสุขภาพราษฎรร่วมกับหน่วยแพทย์พอสวจังหวัดขอนแก่นพร้อมกับคณะสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ที่ไปให้คำปรึกษาและรักษาสัตว์เลี้ยงของราษฎร โดยมีราษฎรไปรับการตรวจสุขภาพและรักษาโรคทั่วไปรวมทั้งด้านทันตกรรมจำนวน สามร้อยแปดสิบสาม คนโรคที่พบมากคือปวดเมื่อยกล้ามเนื้อโรคกระเพาะอาหารต้อเนื้อและต้อกระจก ในการนี้ทรงรับผู้ป่วยจำนวนหกรายไว้เป็นคนไข้ในพระอนุเคราะห์และโปรดให้ส่งตัวไปรับการรักษาต่อยังโรงพยาบาลที่เหมาะสมต่อไป จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอสวจังหวัดขอนแก่นเฝ้า
คือร่วม
ซึ่งเป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ สี่สิบห้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ปัจจุบันมีสมาชิกสายต่างๆจำนวน หนึ่งพันสิบ คนโดยได้พระราชทานพรและแนวทางการปฏิบัติตนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่
ความสามัคคีนั้นถ้าเราเป็นไปได้สามารถจะสามัคคี กันจนถึงในระดับประเทศ ข้าพเจ้าเชื่อว่า จะทำให้ประเทศไทย เจริญกว่านี้ ขณะนี้นี่ ประเทศไทยเรา ถดถอย ลงไปมากเนื่องจากมีความ ไม่ปรองดองกัน ในชาติ ทำให้ ประเทศหลายประเทศ ที่เขามีทรัพยากรน้อยกว่าเรา มี อะไรอะไรที่ดีน้อยกว่าเราเยอะแยะเช่นว่าประเทศฟิลิปปินส์ประเทศมาเลเซีย เขาแซงหน้าเราไป เราตกมาเป็นที่เจ็ดที่แปดของอาเซียน ก็เพราะว่าเรา ไม่สามัคคีกันพอ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงบรรจุพระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและทรงยกฉัตรกลางกั้นถวายพระพุทธรูปปางประสูติณวัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบสามนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังวัดพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมทรงบรรจุพระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระร่วงโรจนฤทธิ์และเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสรีรางคารพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวี แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี พระธรรมปริยัติเวทีเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ถวายศีลพระสงฆ์สิบรูปสวดมาติกาทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์พระสรีรางคาร เมื่อเจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญถ้ำศิลาบรรจุสรีรางคารเข้าสู่พระวิหารทิศเหนือด้านในประดิษฐานไว้ที่หน้าคูหาตรงกับฐานพระร่วงโรจนฤทธิ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเลื่อนถ้ำศิลาบรรจุพระสรีรางคารเข้าสู่ฐานพระร่วงโรจนฤทธิ์ ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ พระเมรุท้องสนามหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แบ่งพระสรีรางคารออกเป็นสองส่วนส่วนแรกสำหรับเชิญไปบรรจุที่สวภาประดิษฐานณสุสานหลวงวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามและอีกส่วนหนึ่งพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญไปบรรจุที่ใต้ฐานพระร่วงโรจนฤทธิ์ณพระปฐมเจดีย์เคียงข้างพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชบิดาและพระสรีรางคารพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีพระมารดา จากนั้นทรงยกฉัตรกลางกั้นถวายพระพุทธรูปปางประสูติซึ่งเป็นสัปตปดลเศวตฉัตรหรือฉัตรขาวเจ็ดชั้นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแขวนสุมพระอัฐิสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีณพระเมรุท้องสนามหลวงขึ้นแขวนกลางกั้นถวายเป็นพุทธบูชาเหนือพระพุทธรูปปางประสูติในพระวิหารทิศเหนือด้านในเพื่ออุทิศถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีตามราชประเพณี จังหวัดนครปฐมนั้นเป็นจังหวัดที่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเสด็จมาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจบ่อยครั้งด้วยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชศรัทธาต่อพระปฐมเจดีย์ทรงสร้างพระร่วงโรจนฤทธิ์และมีพระราชพินัยกรรมบรรจุให้เชิญพระบรมราชสรีรางคารไปบรรจุที่ใต้ฐานพระดังกล่าว อันหนึ่งก่อนหน้านี้เจ้าพนักงานได้เชิญพระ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 อบพระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีซึ่งประดิษฐานพักไว้ณพระศรีรัตนเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดารามไปยังวัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม เมื่อถึงวัดได้เชิญพระอบพระสรีรางคารขึ้นประดิษฐานบนพระราชยานกงกองลูกเสือหลวงเกียรติยศโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยและโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยถวายความเคารพ แล้วตั้งกระบวนตามโบราณราชประเพณีแห่เชิญพระสรีรางคารผ่านแถวนักเรียนจากสถาบันการศึกษาในเขตจังหวัดนครปฐมที่เคยทรงพระอุปการะ โดยมีประชาชนชาวจังหวัดนครปฐมมารอเฝ้าถวายสักการะพระสรีรางคารเป็นจำนวนมาก
ผู้แทนพระองค์มอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีโปรดให้นายมนัสโนนุชกรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนมูลนิธิ Miracle of Life เป็นผู้แทนพระองค์นำถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบความเดือดร้อนจำนวนห้าร้อยชุดณบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชัยภูมิทั้งนี้ด้วยทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบสาธารณภัยทั่วประเทศโดยเฉพาะผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการดำรงชีวิต
คณะบุคคลและประชาชนถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ศาลาสิริราชร้อยปีโรงพยาบาลสิริราชตลอดทั้งวันนี้มีผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนสถาบันการศึกษาตลอดจนประชาชนจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยความจงรักภักดีพร้อมตั้งจิตอธิษฐานถวายพระพรให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงอาทิคณะนายทหารที่เข้าอบรมหลักสูตรชั้นนายพันเหล่าแพทย์โรงเรียนเสนารักษ์กรมการแพทย์ทหารบกคณะแพทย์และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลภูมิพลผู้บริหารองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกพร้อมทหารผ่านศึกพิการลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดโรงเรียนวัดบึงบัวคณะครูนักเรียนโรงเรียนเทศบาลบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีโรงเรียนวัดอรุณยาศรีจังหวัดเพชรบูรณ์ชมรมคลังปัญญาผู้สูงอายุกรุงเทพมหานครเทศบาลตำบลหนองกระทุ่มจังหวัดสุพรรณบุรีโรงเรียนนานาชาติดอนคอเดียนจังหวัดสมุทรปราการวิทยาลัยพณิชยการเชตุพนคณะภิกษุณีวัตรทรงธรรมกัลยาณีจังหวัดนครปฐมตัวแทนราษฎรตำบลปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์คณะสำนักงานอัยการสูงสุดและนายบัวขาวบัญชาเมฆพร้อมทีมงานค่ายมวยบัญชาเมฆ